สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านพร้อมที่ดินเจ้าของขายเองค่ะ แปลงนี้อยู่บนที่ดินขนาด 82 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีห้องโถง ห้องครัว โรงจอดรถ ลานสวนหน้าบ้าน สวนหลังบ้าน มีมุ้งลวด มีเหล็กดัด มีระบบไฟฟ้าเป็นหลอดประหยัด ไฟฟ้ามี safety อย่างดีค่ะ ใช้น้ำประปาของหมู่บ้านนะคะ มีบ่อบาดาลด้วยค่ะทุกท่าน และยังอยู่ใกล้กับถนนใหญ่นะคะ อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมัน อยู่ใกล้สี่แยกบายพาส บ้านพร้อมที่ดินนะคะ 82 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ 870,000 บาทค่ะทุกท่าน เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงไม่ติดพันธะใดๆนะคะ ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือว่านัดชมนะคะ ติดต่อกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดล่วงหน้าและไปดูแปลงจริงด้วยตนเอง อย่าลืมตรวจสอบเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจนกันด้วย เพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรงค่ะ แอดมินขอนำเสนอกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ